สวัสดีครับ อันนี้เราก็อยู่กับช่องงานเราและอดอย V.1 นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปวันนี้จัดทำขึ้นเพื่อแนะนำสินค้าไม่ได้ชักชวนและการลงทุนใดๆการลงทุนความเสี่ยงใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์สมัครสมัครกันเยอะๆนะครับ นี้เราอยู่กับข่าวคริปโตสองพันยี่สิบสี่ อันนี้ก็จะเป็น อี พี สี่ร้อยห้าสิบเจ็ด นะ อันนี้ก็จะเป็นข่าวของนักลงทุนหรือวาฬนะ ก็ช้อน บี ที ซี เพิ่มนะจำนวนหนึ่งแสนหก หนึ่งแสนสองหมื่นหกพันนะ บี ที ซี ในช่วง เจ็ดถึงยี่สิบเอ็ด วันนะ หรือประมาณสัก หนึ่งถึงสาม สัปดาห์ที่ผ่านมานะ ก็ช้อนเพิ่ม พวกนี้ก็จะเป็นนักลงทุนระยะยาวนะ ที่ถือ ตั้งแต่สักหนึ่งปีถึงหลายๆปีนะ พวกนี้นะ จากข้อมูล on-chain แสดงให้เห็นพฤติกรรมของนักลงทุนนะ ที่ หมายถึงนักลงทุนระยะยาวนะ อย่างน้อยนะ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า วันก็คือ อ่า ช่วงเวลาสักเกือบครึ่งปีนะ ที่ช้อน บี ที ซี เนี่ย อ่า อย่างต่อเนื่องนะ มูลค่าก็ แปดพัน กว่าล้านนะ ตามข้อมูลรายงานว่านักลงทุนระยะยาวช้อน บี ที ซี หนึ่งแสนสองหมื่นหกพัน บี ที ซี นะ ตามที่รายงานบน Twitter ที่ข้อมูล นักวิเคราะห์สืบมานะ นักลงทุน บี ที ซี ระยะยาวเนี่ยถูกมองว่าเป็นรากฐานของ Bitcoin แล้วก็คริปโตหลายๆอันนะ ก็คือในในแต่ละเหรียญจำเป็นต้องมีนักลงทุนระยะยาว ถ้ามีแต่นักเก็งกำไรมันก็ เหรียญก็จะทิ้งดิ่งเนี่ยเหมือนไม่มีเสถียรภาพนะ การสะสมเพิ่มอย่างต่อเนื่องเนี่ยทำให้ เจ้าหน้าที่ฝ่ายติดตามทรัพย์สินนะ นักวิเคราะห์อาวุโสนะ ทีมวิจัยทรัพย์สินนะ ได้คาดการณ์ว่า บี ที ซี อาจจะมีมูลค่า สองจุดเก้า พันล้านนะใน สองจุดเก้า ล้านนะ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ หรือหลายๆสำนักคาดการณ์คือมีมูลค่าจะมีมูลค่ามากมหาศาล หรือว่าเป็นมูลค่าของ ค่าเงินที่มากที่สุดในโลกตอนนี้ก็เกือบเป็นน่าจะเป็นค่าเงินที่มากที่สุดในโลกนะตอนนี้นะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะ ใต้คลิปจะมีลิงก์นะ Digiminer Cloud Mining นะ เหมือนขุดคริปโตนะ อ่า ลงทะเบียนฟรีวันนี้รับ สิบ ยู เอส ไปซื้อกำลังขุดได้เลยนะ เว็บเทรดคริปโตอันดับหนึ่งของโลก เว็บเทรดคริปโตอันดับสองของโลก เพื่อเป็นการสนับสนุนช่องก็สมัครกันเยอะๆนะครับ คลิปนี้ไม่ชักชวนและการลงทุนใดๆการลงทุนความเสี่ยงใครจะลงทุนก็พิจารณากันดีๆ เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ บ๊ายบาย